มาปลากันทำละยามแลง วันนี้จะคั่วหน่อใส่ไข่ครับ เนาะบ่ได้กินเมื่อละคั่วหน่อใส่ไข่นะ คั่วยามแลงกินข้าวแลงง่ายๆครับผมคั่วหน่อใส่ไข่เนาะ ไปครับไปดูวัตถุดิบของเราว่ามีอย่างพองมันจะมีไข่เนาะ ไปครับ พริกกระเทียมครับผม ตามเรียบร้อยอันนี้เป็นวุ้นเส้นนะ หน่อครับ ไข่สามแกนหรือว่าสามฟองเนาะ คั่วหน่อใส่วุ้นเส้นครับใส่ไข่เนาะ ง่ายๆกินง่ายๆครับวันนี้ ไปครับไปดูที่ทำกันเลย มะขามลงไปครับ ใส่น้ำมันลงไป พอประมาณเนาะ รอน้ำมันฮ้อนครับผมนะ มาน้ำมันฮ้อนเรียบร้อยเครื่องแกงของเรา ใส่ลงไปครับ มาคั่วมัน หอมๆบางคนเปิ้นจะบ่ใส่เด้อแต่ศักแลจะใส่ครับผม เพิ่มรสชาติเนาะถ้าบ่เผ็ดสักหน่อยถ้าบ่มีรสชาติพริกสักหน่อยมันก็บ่ลำเหมือนกันเด้อ นะ ต่อไปไข่ครับเติมมาเลย สองแกน แฮมแกนเอาไว้ใส่ทีหลังครับ สองสูตรเนาะรวมกัน นะ ตีไข่ให้มันแตกไปพริกเขาเนอะ ถ้าใส่นี่มันจะเกาะกันครับ มันบอกให้ได้รสชาติเนาะ มา ต่อไปเอาหน่อครับใส่ลงไปเลย ยอมใส่เลยเด้อนี่ เพื่อมันเสียเวลา มาโกนคลุกเคล้ามาเข้ากันครับ ปรุงรสครับผม ซีอิ๊วขาว ปลาเขียว เอาลงไป โคนคลุกเคล้ากันทำล่อม โอ้หอมขึ้นเลยเนอะ นี่ครับ คั่วหน่อใส่ไข่ ใส่วุ้นเส้นเลย นี่ ขั้นตอนต่อไปเรามาปรุงเครื่องกันเลย ชูรสใส่ลงไปครับ สองพวง พวงมันน้อยนะ ตามด้วยรสดีครับผม นะพอ ซอสหอยครับ นะเอาตามความพอใจเด้อ สูตรนี้บ่ตายตัวนะ ลำอย่างใดเอาอย่างนั้นครับผมนะโคนครับ นี่ น้ำมันแค่แห้งใส่น้ำลงไปหน่อย เผื่อวุ้นเส้นเขาจะบืนเนาะนี่ สุดยอดครับเมนูนี้ มาขั้นตอนต่อไปเอาวุ้นเส้นใส่ครับ ตามไปเลย คั่วหน่อใส่วุ้นเส้นครับวันนี้ โกนคลุกเคล้ามาเข้ากันครับ รอวุ้นเส้นเราสุกก็คือเรียบร้อยแล้วครับเมนูนี้นะ นี่น่ากินก่อน เริ่มติดหม้อขางแล้ววุ้นเส้นถ้าจะใกล้สุกแล้วครับ สุกบะย่างเนาะวุ้นเส้นบะได้ นะ โกนคลุกเคล้ามาเข้ากับน้ำร่อม จีมพอครับ ขาดเรืออย่างจางอย่างเอาค่อยใส่เนาะ จางน้ำปลาหน่อยครับ ใส่น้ำปลาลงไป จบข่าว เรียบร้อยครับคั่วหน่อใส่วุ้นเส้นปิดแก๊สครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามศักแลเด้อ คั่วหน่อใส่วุ้นเส้นใส่ไข่ครับผมเมนูนี้ ฝากติดตามด้วยครับผมคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณครับ